สวัสดีครับ ผมนายคำภูบุญสิงห์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบที่ว่าการศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานแก่ผู้เรียนให้มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ซึ่งสอดคล้องกับ นโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ในการส่งเสริม การจัดการเรียนการสอนบนพื้นฐานของบริบทพื้นที่ แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นที่เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ของชุมชนแบบบูรณาการ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ซึ่งเป็นวาระเร่งด่วน ของ กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสองได้ส่งเสริมให้สถานศึกษา ได้ออกแบบกระบวนการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้ศึกษาประวัติศาสตร์ด้วยการปฏิบัติจริง จนนำสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมโดยเชื่อว่าการจัดกระบวนการเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์ไม่สามารถเกิดขึ้นได้จากการจดจำรายละเอียดของเนื้อหา โดยไม่เข้าใจรากเหง้าความเป็นมาดังนั้น การสร้างองค์ความรู้ให้ผู้เรียนตระหนักในความสำคัญของเนื้อหา การสร้างความภาคภูมิใจในความเป็นไทย จึงถือเป็นสิ่งที่ควรพัฒนาให้เกิดขึ้นครับ และกิจกรรมวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่ได้รับความร่วมมือจากแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดปทุมธานีคืออนุสรณ์สถานแห่งชาติซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนาวาอากาศเอกชนทีบุญศิริยะ ผู้อำนวยการกองประวัติศาสตร์และพิพิธภัณฑสถานกองบัญชาการสถาบันวิชาการป้องกันประเทศสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ สำหรับอนุสรณ์สถานแห่งชาตินั้นถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ชาติไทย และประวัติศาสตร์ทางทหารที่มีความสำคัญและทันสมัยโดยอนุสรณ์สถานแห่งชาติได้ดำเนินการพัฒนาและปรับปรุงการจัดแสดงให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นและมุ่งเน้นการสร้างจิตสำนึกให้คนรุ่นใหม่เกิดความรู้สึกรักและหวงแหนประเทศชาติ ซึ่งได้มีการนำเอาเทคโนโลยีสื่อผสมแบบ interactive เข้ามาใช้ในการจัดแสดงด้วยนะครับอย่างไรก็ดีอนุสรณ์สถานแห่งชาติมีวิสัยทัศน์ที่สำคัญคือการมุ่งเน้นพัฒนางานด้านประวัติศาสตร์โบราณคดีพิพิธภัณฑ์ของหน่วยงานด้านการป้องกันประเทศและประสานการบูรณาการความร่วมมือในทุกภาคส่วน เพื่อปลูกฝังความรู้ด้านประวัติศาสตร์ชาติ และประวัติศาสตร์ด้านการป้องกันประเทศนะครับ รวมถึงการปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติให้แก่เด็กและเยาวชน ซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่จัดการเรียนการสอนบนพื้นฐานของบริบทพื้นที่ ให้แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นได้เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ของชุมชนแบบบูรณาการ จึงเป็นโอกาสที่ดีที่อนุสรณ์สถานชาติจะได้ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต่างๆ ในการเริ่มต้นการจัดกิจกรรม เพื่อปลูกฝังความรู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทย ให้แก่เยาวชนคนรุ่นใหม่ของประเทศต่อไป ทั้งนี้จึงขอเชิญชวนน้องๆ เยาวชน และผู้สนใจเข้าชมอนุสรณ์สถานแห่งชาติได้ทุกวันยกเว้นวันจันทร์และวันพุธตั้งแต่เวลา ศูนย์แปดสามศูนย์ ถึง สิบห้าสามสิบ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายในการชมครับ
แนวทางในการจัดการเรียนรู้ท้องถิ่นเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ ด้วยกิจกรรม Active Learning โดยใช้กระบวนการ สี่ส ดังนี้ สร้าง คือสร้างความรู้ความเข้าใจ โดยดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบาย Quick Policy ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ท้องถิ่นเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ เพื่อให้เกิด หนึ่ง นวัตกรรม หนึ่ง ความทรงจำประวัติศาสตร์
ส่งเสริมพัฒนาคุณครูผู้สอน โดยผ่านกระบวนการพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆ เพื่อให้คุณครูนั้นได้รับรู้ถึงความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ จากนั้นคุณครูก็ได้นำกระบวนการเรียนรู้ต่างๆ ไปพัฒนาให้แก่นักเรียน ด้วยกระบวนการที่หลากหลาย จงส่งผลให้นักเรียนนั้นเห็นคุณค่ารู้ความหมายที่ลึกซึ้งในความเป็นมาความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ชาติไทย จงนำไปสู่ในการพัฒนานวัตกรรมที่เกิดการเรียนรู้ด้วยตัวของนักเรียนเองค่ะ
สนับสนุน ทีมศึกษานิเทศได้ลงพื้นที่เพื่อให้คำแนะนำปรึกษาแก่คุณครูผู้สอนในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติ รวมถึงสะท้อนผลการเรียนรู้ที่ได้รับจากการศึกษาในแหล่งเรียนรู้นั้นๆ
โรงเรียนของเรามีกระบวนการจัดการเรียนการสอนในเรื่องของประวัติศาสตร์ที่เน้นปลูกฝังให้ผู้เรียนเนี่ยมีความรักความสามัคคี รู้จักเสียสละนะคะ มีความเข้มแข็งอดทน และที่สำคัญเราจะปลูกฝังให้กับนักเรียนเนี่ยรู้สึกรักชาติ รักศาสนา รักพระมหากษัตริย์นะคะ แล้วก็ให้เขารู้สึกภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทย
ในส่วนของสถานศึกษา ครูผู้สอนได้มีการวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเริ่มจากการศึกษาแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น โดยให้ผู้เรียนศึกษาแหล่งเรียนรู้ด้วยกระบวนการที่หลากหลาย และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน
ในส่วนของสถานศึกษาได้ส่งเสริมการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ด้วยการวางแผนออกแบบกิจกรรมการสอนแบบบูรณาการ โดยเน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติทักษะอย่างหลากหลายในกระบวนการเรียนรู้ โดยเน้นให้ผู้เรียนได้คิดวางแผน ออกแบบกิจกรรม และลงมือปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเอง
เสริม คือการเสริมแรง ภาพความสำเร็จจากการขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอน เพื่อสร้าง หนึ่ง นวัตกรรม หนึ่ง ความทรงจำประวัติศาสตร์ มาจากความร่วมมือกันของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง มีการบูรณาการทรัพยากรในท้องถิ่นร่วมกัน โดยใช้อนุสรณ์สถานแห่งชาติเป็นฐาน ทำให้เกิดความเข้มแข็งจากฐานราก ด้วยความร่วมมือระหว่างองค์กร มีการร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมตัดสินใจ ร่วมดำเนินการ ร่วมรับผิดชอบ ร่วมติดตามประเมินผล ร่วมแก้ปัญหา และร่วมชื่นชมความสำเร็จ ในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษา ให้มีคุณภาพอย่างยั่งยืน
ทางโรงเรียนทางเขตการศึกษาเห็นความสำคัญกับอนุสรณ์สถานแห่งชาตินะครับ ในนามอนุสรณ์แห่งชาติเนี่ย ก็อยากจะ ให้อนุสรณ์สถานแห่งชาติเป็นพื้นที่ของประชาชน เป็นพื้นที่ของนักเรียนเป็นพื้นที่ของคุณครูนะครับอย่างเต็มที่เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ของชาติอนุสรณ์แห่งชาติได้การได้รับการปรับปรุงพัฒนาเรื่อยมาเดิมเขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ทหาร เป็นพิพิธภัณฑ์เฉพาะทางเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับทหารเป็นหลัก แต่ปัจจุบันมีการปรับเปลี่ยนใหม่ครับ เอาเทคโนโลยีเข้ามาเปลี่ยนเป้าหมายกลุ่มเป้าหมายที่แทนที่จะเล่าเรื่องเฉพาะทางไปเล่าเรื่องในภาพรวมของประวัติศาสตร์ชาติ ให้พวกเราได้ ได้รับรู้รับทราบการที่เรารับรู้เรื่องราวของตัวเองทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจอย่างเช่นว่าถ้าเรา ในครอบครัวคุณพ่อเล่าเรื่องวีรกรรมของคุณปู่ หรือเรื่องราวของบรรพบุรุษในครอบครัวเราเราก็จะเกิดว่า ความภาคภูมิใจในครอบครัวก็จะเกิดขึ้นนะและแนวทางที่เด็กที่จะเติบโตและก็เป็นคนดีก็จะเกิดขึ้น
สวัสดีครับ วันนี้ผมและเพื่อนๆจะพาทุกท่านไปสนุกกับแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ และสถานที่ที่พวกเราจะพาทุกท่านไปในวันนี้ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และมีความสำคัญมากๆกับชาวปทุมธานี และชาวไทยทุกคน นั่นก็คืออนุสรณ์สถานแห่งชาติครับ
สวัส
ครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเป็นนักเรียนจากโรงเรียนเจริญดีวิทยา วันนี้ผมสนใจเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ เรื่องวีรสตรีไทย ไม่ทราบว่าสามารถหาข้อมูลได้จากชั้นไหนบ้าง หรือจุดไหนบ้างครับ
และอีกหนึ่งจุดที่พวกเราสามารถศึกษาได้ก็คือ ห้องสมุดนั่นเองครับ เราไปห้องสมุดกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ และในตอนนี้เราได้เข้ามาอยู่ภายในตัวอาคารแล้วนะคะ และได้อยู่กับวิทยากรที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับหลักศิลาจารึกและลายสือไทยแล้วค่ะ
บุคคลท่านนี้คือใครคะน้องๆ
พ่อขุนรามคำแหงค่ะ
ใช่ค่ะ เราถ้าพูดถึงพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ย เราจะนึกถึงอะไรกันคะ
หลักศิลาจารึกค่ะ
อ่า ถูกต้องค่ะ
หลักศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหง มีประโยชน์ทางประวัติศาสตร์มากเลยนะคะ และการจารึกไว้บนแผ่นหินนั้นทำให้ตัวอักษรมีความคงทนอยู่ได้เป็นพันๆปี และสามารถทำให้นักโบราณคดี นักภาษาศาสตร์ และเยาวชนอย่างเราได้สืบสานข้อมูลต่อไป
การค้นคว้าหาข้อมูลที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติที่นี่ง่ายมากๆเลยค่ะ เราสามารถหาข้อมูลความรู้ที่หลากหลายได้จากทุกห้องและทุกส่วนของที่นี่เลยนะคะ วิธีที่พวกเราค้นคว้ากันนะคะ หนึ่ง เลือกหัวข้อที่ต้องการศึกษา สอง วางแผนการหาข้อมูล สาม ระดมความคิด สี่ สรุปและบันทึกความรู้ ห้า นำเสนอข้อมูลค่ะ
พวกเรามีการวางแผนชีวิตและกำหนดตำแหน่งหน้าที่ภายในทีมว่าใครมีหน้าที่ทำอะไร และจัดสรรเวลา รวมทั้งแหล่งสืบค้นข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องสมุด อินเทอร์เน็ต วิทยากร รวมทั้งข้อมูลในอนุสรณ์สถานแห่งชาติ
พวกเรามีการใช้องค์ความรู้ที่เป็นสากล ทั้งการใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ เช่น การสืบค้นข้อมูลต่างๆ รวมทั้งการใช้เทคโนโลยีในการนำเสนอข้อมูล และการใช้ภาษาสากลในการเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ใหม่ๆที่ได้พบ
พวกเรามีการใช้เหตุผลพิจารณาไตร่ตรอง ข้อมูลจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์อย่างรอบคอบ ไม่หลงเชื่อข้อมูลที่เป็นเท็จ รวมทั้งการยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่าง
พวกเราพิจารณาแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องเหมาะสำหรับสถานการณ์ อุปกรณ์และความสามารถของสมาชิกภายในกลุ่ม จนนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์ตามที่ต้องการอย่างมีประสิทธิภาพ
พวกเราได้เรียนรู้ร่วมกันโดยใช้ความสามารถที่แตกต่างหลากหลายของแต่ละคน ผสานการทำงานร่วมกันจนประสบความสำเร็จ
ท้ายนี้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสองพร้อมด้วยโรงเรียนในสังกัดก็ต้องกราบขอบพระคุณ อนุสรณ์สถานแห่งชาติที่ได้อำนวยความสะดวกสนับสนุนทางด้านงบประมาณและก็บุคลากรในการจัดกิจกรรมให้เป็นไปด้วยดีนะครับขอบคุณครับ